Apinews
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แหมได้ยินเสียงแอดแบบนี้รู้เลยใช่ไหมมีข่าวดีอีกแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คนเราดวงมันจะขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็ต้องพุ่งให้สูงสุดค่ะ เหมือนปล่อยยานอวกาศนะนาซาขึ้นไปบนนู่นเลยล่ะค่ะ ดาวอังคารดวงจันทร์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ เพราะตอนนี้กราฟชีวิตของน้องลิสพุ่งแรงมากค่ะ วันนี้มีเพิ่มมาอีกหนึ่ง job อีกแล้วนะแม่จ๋าอะไรมันจะดีอย่างนี้นะคะ เข้าสู่ทุกวงการแล้วจริงๆค่ะ ล่าสุดก็ไปเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในวงการหุ้นอีกแล้วนะคะทุกคน นี่ล่ะค่ะลองดูนะคะ ทั้งโลโก้เอ่ยทั้งภาพที่ปล่อยออกมาโปรโมทเอ่ยนะคะ ครั้งนี้ค่ะเป็นธุรกิจระดับแบบอภิมหามหึมาเลยทีเดียวนะคะ ใหญ่ไปไหมคะทุกคน เป็นธุรกิจระดับ 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์ ใหญ่ไม่ใหญ่นะคะ ก็เงินนี่นับกันไม่หมดนะ 7 วัน 7 คืนนับไม่หมดอย่างแน่นอนนะคะ รอบนี้มานะคะ กลายเป็นเจ้าหญิง IT ไปแล้วค่ะ รันวงการหุ้นไปเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแพลตฟอร์มนี้นะคะก็คือ AJAIB นะคะ ขออภัยไม่รู้ว่าจริงๆเขาอ่านที่ถูกต้องว่ายังไงนะคะ ก็บอกว่าเป็นสตาร์ทอัพพัฒนาแพลตฟอร์มซื้อขายหุ้นค่ะ ก่อตั้งโดยศิษย์เก่าระดับปริญญาโทเลยนะ MBA นะคะ ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดของอเมริกาค่ะ ก็คือคุณแอนเดอร์สันนั่นเอง ส่วนอีกคนนึงค่ะ คนนี้เป็นชาวไทยด้วยนะทุกคน นี่หรือเปล่าที่เป็นส่วนให้ดึงน้องลิสเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ นั่นก็คือคุณยาดาปิยะจอมขวัญค่ะ คือทั้งคู่เนี่ยใช้เวลาพัฒนาค่ะ แล้วก็กลายเป็นสตาร์ทอัพค่ะ ขึ้นสู่ระดับยูนิคอร์นในเวลาแค่เพียง 2 ปีครึ่งเท่านั้นนะคะ เป็นสตาร์ทอัพรายแรกที่ทะยานได้เร็วที่สุดในอินโดนีเซียโอ้โหอลังการมาก เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่มาแรงค่ะมิน่าเขาถึงต้องการน้องใหม่ของเรานะคะ ไปดันให้ตัวเลขมันยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะพูดง่ายๆก็คือถ้าใครจะซื้อขายหุ้นน่ะก็คือเข้าไปผ่านแอปนี้แหละนะคะ แล้วก็ชาวอินโดนี่ตอนนี้กำลังฮอตมากๆนะคะ ก็คือแห่กันมาใช้ว่าอย่างนั้นนะคะ และเขาก็บอกว่ายังเกี่ยวกับเรื่องของผู้สนับสนุนนะคะ ระดับ Robinhood Market ด้วย เป็นแพลตฟอร์มเทรดหุ้นออนไลน์ระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความเชื่อมั่นค่อนข้างเยอะเลย แล้วเราก็เชื่อว่าเอ๊ะถ้าเกิดแบบไม่มั่นคงหรือไม่โอเคจริงเนี่ยน้องลิสคงไม่ตกปากรับคำนะคะ ไปเป็นพรีเซนเตอร์อย่างแน่นอน อันนี้อย่างแน่นอนนะ อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่า job ใหม่เอี่ยมของน้องเลยทีเดียวนะคะ ต้อนรับความเป็น queen ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นราชินีแห่ง money อยู่แล้วนะคะ เรียกเงินเรียกทองนี่ก็ต้องเป็นสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มซื้อขายหุ้นนี่แหละค่ะ เหมาะสมที่สุด ซึ่งเขาก็ฉลาดมองการไกลนะคะ จ้างน้องแบบนี้ อะไรคือมองกันไกลจะตัดอะไรก่อนแอด คือเขาฉลาดมองการไกลนะคะทุกคน เพราะว่าคือน้องลิสของเราเนี่ยคือตรงเป้าหมายเป๊ะเลย 1 คนรุ่นใหม่ 2 เรื่องหุ้นเรื่องเทรดเนี่ยกระแสกำลังมาจริงๆ และ 3 เพลงสิจ๊ะ Money ไปเลยนะคะทุกคน เพลงนี้คือเรียกทรัพย์อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นได้ตัวน้องไปแล้วช่วยเปิด stage Money ปังๆ ให้สักนิดนึง พร้อมกับโปรโมทแพลตฟอร์มออนไลน์ไปเลย ก็จะดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะแหมแอดหวังเอาไว้อย่างนั้นจริงๆนะ ซึ่งต้องบอกว่าฐานแฟนในอย่างอินโดอย่างเงี้ยนะ หรือว่าแม้แต่ฟิลิปปินส์นะคะ โอ้โห อินโดฟิลิปปินส์มาเลนะ ไปจนถึงอินเดียนี่คือกวาดเรียบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฐานน้องมีอยู่แล้วนะคะ ดึงน้องไปอย่างเงี้ยก็จะยิ่งได้รับความสนใจ ส่วนน้องก็จะได้ประโยชน์ในมุมของการที่ก้าวไปสู่ในอีกตลาดหนึ่ง อย่างที่แอดบอกว่าจริงๆ Product มันมีได้หลากหลายมาก อันนี้เป็นเรื่องของวงการแวดวงการเงินแล้ว ซึ่งมันถือว่าข้ามวงการเลยทีเดียวนะทุกคน จากวงการนางแบบวงการนักร้อง นักแสดงอะไรอย่างนี้ โอ้โหไปรันวงการการเงิน วงการหุ้นระดับโลกแบบนี้ ถือว่ามันจะเป็นผลดีต่อน้องในอนาคตนะคะ ในเรื่องของการรับงานที่หลากหลายขึ้นด้วยแม่ว่าแล้วก็ไปเทรดกันเทรดได้ไหม หรือต้องเทรดเฉพาะในอินโดหรือเปล่า นี่ทุกคน นี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็จะมีภาพสวยๆของน้องหลุดมาให้ดูอีกเยอะแยะเลยนะ ไม่ใช่หลุดสิก็มีการโพสต์ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวยังไงตามดูกันละกัน เดี๋ยวแอดทำให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Apinews.